เปลี่ยนซีรีส์ SET50 Future มีผลอย่างไรกับ SET50 DW
ครับ
วันนี้เราจะไปไขคำตอบกันนะครับ สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ DW16 Turn Pro นะครับ ผมบอสจิรวัฒน์จากทีม DW16 ครับผม
ครับกับผมปั๊มพานุพันธ์จากทีม DW16 เช่นเคยนะครับ
โอเค
ครับคุณบอส
ก็ เป็น timing ที่ดีนะฮะ ที่เราจะปล่อย EP นี้ออกมาในช่วงเวลานี้นะครับ
อ่าใช่
เพราะว่าใกล้จะหมดไตรมาส1ของปี 2021 แล้วเนาะ
ครับ
ก็จะมีเหตุการณ์ที่เป็นคำถามโลกแตกในทุกๆ quarter นะครับ
ใช่
<laughs> วันนี้เราจะทำกันออกมา
ครับยิ่งโดย SET50 DW เนาะโอ
ได้ ก็คือหลายคนอาจรู้ว่าเฮ้ยมันมีการย้ายซีรีส์
เค
future อ้างอิงเนาะ
ซีรีส์ ใช่
วันนี้ก็จะมาดูว่ามันมีผลอย่างไรนะครับ
ครับ
ก่อนอื่น
มาดูสาเหตุกันก่อนเนาะ
<laughs> เอา basic ก่อนสำหรับคนที่อาจจะเพิ่งเข้าตลาดมาแล้วหรือเทรดแต่หุ้นรายตัวเนาะไม่เคยเทรด
ครับ
SET50 มาก่อนก็อาจจะยังไม่ทราบวันนี้เราจะมาบอกตรงนี้ก่อนนะครับ
อ่า
จะได้เคลียร์กันนะครับ
ครับ
โอเคก็คือ S50 DW เนี่ยจะอ้างอิง SET50 Future นะครับ
ใช่ก็คือที่เทรดกันบนตลาด TFEX เนาะที่หลายท่านอาจจะเคยเทรดหรืออาจจะเคยเห็นก็ตามเลย
ที่อยู่ใน เลย
ครับ
โอเคนะครับ ไม่ใช่ SET50 Index นะครับ
ใช่ครับใช่
โอเค
ก็คือเวลาเราดูราคาเทียบตลาดเราต้องดูราคาบนฟิวเจอร์เนาะ
เพื่อ ถูกต้องครับถูกต้อง
แล้วก็ดูว่าซีรีส์นั้นๆที่อ้างอิงครับผม
ใช่ เดี๋ยวบางคนไปดู Index
ครับเราเท้าความกันนิดนึงเนาะ
ใช่แล้วครับคุณปั๊มซีรีส์ future ต่างๆนานา
ครับ โอเคก็ซีรีส์ฟิวเจอร์นะครับที่เทรดกันในตลาด TFEX เนาะโดย ปัจจุบันเนี่ยโดยปกติเนี่ยคือเดือนทั้งหมดมันมี12เดือนใช่ไหมครับที่จะหมดอายุเนาะแล้วซีรีส์ของฟิวเจอร์ที่เทรดกันเนี่ยเขาจะอ้างอิงผมยกตัวอย่างแล้วกันวันที่ อัดรายการนี้กันเนาะก็คือเดือนมีนาใช่ไหมครับมันก็จะมีซีรีส์ที่ให้เทรดกันเนาะก็คือ3เดือนใกล้เนาะก็จะเป็น
ครับ
มีนาเมษาพฤษภาเนาะที่หมดอายุก็ HJK เนาะ แล้วก็อีก3ไตรมาสถัดไปนะครับก็คือเป็น
ครับ
M21 U21 แล้วก็ Z21 เนาะก็คือเดือนไตรมาสเนี่ย3 6 9 12เหมือนในปัจจุบันเนี่ยเราอยู่กันมีนาใช่ไหมครับเดือนที่ในตลาด
ครับ
TFEX ที่มีเทรดก็มี H21 J21 และ K21 แล้วก็มี M21 U21 แล้วก็ Z21 เนาะอันนี้ เป็นเกร็ดความรู้แล้วกัน เผื่อบางท่านลืมหรือ
ใช่แล้ว
ไปทบทวนกัน
ซึ่งไอ้ตรงเนี้ย มันก็จะ active สุดก็จะเป็นพวกซีรีส์ที่จบ quarter ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับเหมือนปัจจุบันอยู่มีนาก็อยู่เป็น H21 เนาะที่มี volume กันเยอะ active มีการเทรดกันใน TFEX
ครับ
ราคามันอาจจะเหวี่ยง DW ก็วิ่งตาม
ใช่
future ที่อ้างอิงเนาะ
ก็ ครับพอเป็นที่มาที่ไปอย่างเงี้ยก็ทำให้ DW ที่เกิดขึ้นมานะอ้างอิง Index Future เนี่ยก็เลยจะไปอ้างอิงบนซีรีส์
ครับ ใกล้
ที่ฮอตฮิตนั่นแหละสี่ตัวนี้แหละ
ใช่
นะครับ
ครับก็คือจริงๆตัว future ที่มันจะ hot เนี่ยมันจะ hot ในซีรีส์ไตรมาสเนาะ3 6 9 12ก็คือ HMUZ เนาะใช่
ครับ
แต่ว่าซีรีส์ที่ใกล้สุดมันก็คือจะ hot ที่สุดโดยปกตินะซีรีส์
ใช่ อย่างตอนนี้ก็ H นี่แน่นอนนะ Equity กระฉุด
H ใช่ ใช่ครับ
โอเคนะครับประมาณนี้นะครับ
โอเค
ความรู้จาก TFEX นะฮะเดี๋ยวรูปถัดไปนะครับ
เลยเกิดปัญหาเนาะเวลาซีรีส์ครับผม
ทีนี้ เราอยู่กัน quarter หนึ่ง นะครับ
ครับ
ยิงเราอยู่กันเดือนเนี่ยมีนาเดือน March เนี่ยนะครับถ้าเป็นDW ที่หมด2103คือหมดไตรมาสหนึ่งเนี่ยหมดเดือน3เนี่ย
ทั้งหมดพอดีกันเนาะ
ใช่มันก็จะไม่มีเหตุการณ์เปลี่ยนซีรีส์อ้างอิงหรือว่าย้ายซีรีส์อ้างอิงนะเพราะมันก็จบพร้อมกับ
ครับ
H นะฮะ
ใช่
มันก็จบพร้อมกับ H เลยนะครับจบ
ก็ดูตอน settlement ได้เลยว่าราคาอยู่เท่าไหร่
ครับ
ครับ
โอเคมันก็จะมีคำถามขึ้นมาถ้าเป็น DW ที่เกิดใน quarter หนึ่งแต่ดันไปจบใน quarter ถัดไป
อ่า
มันค่อมนะเขาเรียกค่อม quarter นะ
คอ มมอเตอร์ใช่
การอ้างอิงนะมันก็จะอ้างอิง future นะช่วงนะ quarter แรกที่มันออกก่อน
ครับ
แล้วพอถึงสิ้นเดือนประมาณอาทิตย์สุดท้ายเนี่ยก็จะทำการย้ายไปเทรดใน
อ่า ครับ
ซีรีส์ที่อยู่ใน quarter ถัดไป
อ่าใช่
แล้วก็
ตัวอย่างเหมือนตัวอย่างตัวอย่างครับ
ตัวอย่าง โอเคอันนี้เป็น DW S5016C 2106A นะครับ06ก็คือหมด เดือน6ก็คือ quarter 2
อ่าใช่
โอเค
ตัวอย่างนี้เรายกเป็นคอก่อนเนาะจะได้นักลงทุนจะได้ดูง่ายเนาะ
ครับโอเคก็ผมตัวอย่างครับอันนี้ก็อาจจะไอตัว DW Series นี้อาจจะ First Day อาจจะมาตั้งแต่เดือนแจและเดือนมกรากุมภาก็ได้ โอเคนะครับแล้วก็ไปจบเดือน6เนาะ
ครับ
ทีนี้ในช่วงเวลานี้ที่เราอยู่เดือน3เนี่ยมันก็จะอ้างอิง H อยู่พอถึงประมาณอาทิตย์สุดท้ายเนี่ย นะฮะ เรา ทาง DW16 เนี่ยประมาณวันศุกร์เนี่ย จะมีการแจ้งย้ายซีรีส์แล้ว
อ่าแต่เราจะมีการประกาศก่อนเนาะ
โอเค
จะมีการ เปลี่ยนซีรีส์อ้างอิง
ใช่อย่างดูอย่างเส้นปะที่เป็นแนวตั้งนะครับสี
ครับ
ฟ้านะครับก็จะเป็นผมขีดไว้ที่ประมาณขวาขวาของเดือนมาร์ชคือประมาณปลายเดือนมาร์ชเนี่ยเราจะเป็นวันย้ายแล้ว วันไหน ก็ต้องไปตามเรานะครับบนไลน์บน Facebook เนี่ยจะมีประกาศออกไปเฮ้ยวันนี้นะจะเป็นวันสุดท้ายแล้วที่จะอ้างอิง H นะครับ
อ่า ครับ
แล้วพรุ่งนี้จะไป M แล้วนะ โอเคนะครับ ประมาณนี้ ซึ่งหลักการนี้ก็เกิดขึ้นในทุกๆ quarter แหละครับเราจะได้เห็นเหตุการณ์นี้เสมอ
อ่าใช่ ครับ
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ก็คือตัว C2106 เนี่ยพอเปลี่ยนจากซีรีส์ปุ๊บก็จะไปอิงเนาะจากเดิมเป็น
quarter สอง
H ก็ไปอิง M จนจบเนาะพอหมดอายุมันก็จะกลายเป็นว่าหมดพร้อมกันเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่
ครับ
เผื่อวิดีโอนี้อาจจะมีบางท่านเพิ่งมาดูอาจจะอยู่ตอนนี้อาจจะอยู่ quarter 2ก็ได้
ครับ
ก็มีซีรีส์ DW 2109 มา
อ่าใช่
พอจะหมดเดือน2แล้วอ่ะไปปลายสักอาทิตย์สุดท้ายของ June เนี่ย
สมมติ 2109มาปุ๊บใกล้จะหมดจูนแล้ว
มิถุนา
แล้วมีการย้ายซีรีส์
เราจะมีประกาศย้ายซีรีส์เช่นกันถูกต้องโอเคประมาณนี้นะ
ใช่ก็คือหลักการเดียวกันหลักการเดียวกัน
โอเคครับอ่ะไปตัวอย่าง ทีนี้ มาโฟกัสกันณเย็นวันที่จะอ้างอิง H
ครับ
นะฮะเป็นวันสุดท้ายแล้ว
สมมุติประกาศแล้วว่าเย็นตอนนี้เนี่ย
นี่แหละ
อ้างอิงซีรีส์ H วันสุดท้ายนะครับ
วันนี้เลย
วันถัดไปเนี่ยวันทำการถัดไปนะจะเปลี่ยนไปอิงซีรีส์ M แล้วเนาะ
ครับ
มันจะมีผลยังไงบ้างครับ
จะมีผลอย่างไรนะครับอย่างแรกเนี่ยเราต้องทางโต๊ะก็จะมาดูราคาปิดก่อน
ครับ
ราคาปิด future เนาะของ H อันนี้เป็น970นะครับ
ครับ
แล้วราคาปิดของ M ก็เป็น966นะฮะ
เพราะโดยปกติเนี่ยซีรีส์ future เนี่ยสองซีรีส์มันจะราคาไม่เท่ากันอยู่แล้วเนาะด้วยทางทฤษฎีใช่ไหมครับ
ใช่ basis เนาะโอเคทีนี้ในที่เนี้ยนะที่เนี้ยมัน ต่ำกว่า
อันนี้
4 จุด
ใช่
นักลงทุนที่ถือ call ก็หวั่นเลยหวั่นเลย เอาละ
ตกใจแล้ว
โดนละ
ว่าราคาจะหายไปสี่สตางค์หรือเปล่าถ้าตามตารางอะไร
เออ สี่ตังค์หรือเปล่า ทางขวาแล้วก็เป็นตารางเนาะก็เฮ้ยโหอย่างนี้
ครับ
ฉันถือตอนปิดตลาด30ตังค์อุ้ยพรุ่งนี้ย้ายซีรีส์
ใช่
แม่ลงไป4จุดงั้น DW ลงไปประมาณ4ตังค์เหลือ26โหขาดทุนเยอะนะหรือเปล่า
บางคนตกใจเนาะ ขายทิ้งกันก่อนแล้วเนาะ ใช่ไหม
โอเคทีนี้ไม่เป็นอย่างนั้นครับไม่เป็นอย่างนั้นอ่ะเดี๋ยวเราไปภาพถัดไปทำไมไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ โอเคก็ณเย็นวันนั้นแหละเย็นวันที่จะอ้าง H วันสุดท้ายเนี่ย เราก็จะมีการ เปลี่ยนแปลงระบบแล้วก็ตารางราคาหน้าเว็บด้วยนะครับ
ครับ
ให้ไม่ได้รับผลกระทบ กับ DW เลย
อืม ครับ
นะครับอย่างดูตารางก่อนเปลี่ยนนะครับทางซ้ายมือคือตารางจากสไลด์ก่อนหน้านี้นะ
ครับก็คือ 970
970 H นะ30 ตังค์
30ตังค์ครับ
ถ้าพรุ่งนี้สมมุติว่า M เนี่ย ราคาเปิดเท่าปิดเลยนะเท่า
ที่เดิมเลยเนาะ
เนี่ยเท่าราคาที่เดิมไม่บวกไม่ลบนะ966 DW นะครับไม่ลงนะครับ30
ครับ
สตางค์เท่าเดิม
เหมือนเดิมนะใช่
โอเคนี่คือตารางใหม่
ก็คือแค่เปลี่ยนการอ้างอิงเนาะเดิม30 ตังค์ในอิงซีรีส์
ใช่
H ที่970ในวันที่ ปิดเย็นวันนั้น970เนี่ยมันตรงกับซีรีส์ M 966เนาะ
อืมใช่
ก็คือเวลาเปลี่ยนเนี่ยก็คือที่966เนี่ยก็คือ30ตังค์เหมือนเดิมเนาะ
ใช่ใช่ กลับกัน
แต่ทั้งนี้
นะ
ครับ
ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตัวอย่างนี้ก็คือสมมุติว่าไม่มี time decay ครับเป็น
ถูกต้องเนี่ยแหละที่สำคัญเลยก็จะมีหมายเหตุดอกจันข้างล่างนะครับตัวอย่างนี้
ครับ
ตัดเรื่อง time decay ไปก่อนคือ คิดว่ายังไม่มี time decay
อ่า
นี่คือความตั้งใจของทางทีมงานคือจะให้การย้ายซีรีส์ไม่ได้รับผลกระทบกับมูลค่า DW ก็คือไม่ได้ทั้งบวกไม่ได้ทั้งลบเลยนะ
ครับ
ให้ตารางมัน stable ไว้
อ่า
ตรงนี้นะประเด็น เช่นกันกับ put ครับคุณบาม โอ้ยอย่างนี้
ครับ
ข้อขวา put เลยดีไหมก่อนย้ายซีรีส์
ไม่ใช่นะครับอันนี้ต้อง
ไม่ใช่ ระวังนะครับ
ระวังนิดนึงนะครับไม่ใช่ว่าอิง970อยู่ดีราคาโอ้ยลงไป4จุดจะไปซื้อพุท 4ไม่ใช่นะครับอันนี้
โอ้ได้ฟรีๆไม่ใช่อย่าง
ราคาอยู่ที่เดิมนะครับ
ไม่มี free money อย่างนั้นนะครับ
ไม่มี free money นะครับ
โอเคนะฮะก็หลักๆก็ประมาณนี้เราจะมีการปรับนะฮะทั้งระบบแล้วก็ทั้งตารางหน้าบ้านนะครับเพื่อตัดผลกระทบการย้ายซีรีส์ออกไปเพราะฉะนั้นลูกค้าสามารถถือข้ามได้นะครับ
ได้นะครับใช่
โอเคซึ่งก็
หรือถ้านักลงทุนกังวลจริงๆ อาจจะกังวลเลยบางท่าน ไม่แน่ใจก็อาจจะขายไปก่อนแล้วค่อยซื้อใหม่ก็ได้ ถ้าเกิดว่า
อ๋อได้
ใช่
ครับเข้าใจ
ถ้าเกิดว่าแต่ว่าสามารถดูได้นะครับตอนเวลาเปลี่ยนซีรีส์เนี่ยนักลงทุนสามารถดูตารางราคาเทียบไปเลยก็ได้เนาะตอนเปลี่ยนซีรีส์เนี่ยสิ้นเดือนนี้ก็ได้ เดี๋ยวมีวันประกาศวันการย้ายซีรีส์นะก็ดูได้ว่าราคามันจะอยู่ที่เดิมเนาะครับ
ได้ ได้ ใช่ใช่
ถ้าไม่นับ time decay นะครับวันนี้
ใช่ถูกต้องครับก็ประมาณนี้
ครับ
ก็เพิ่มเติมก็เราจะทำกันประมาณ ส่วนใหญ่ทีมเราก็จะตั้งไว้ที่วันศุกร์เนาะแล้วพอวันจันทร์ก็มีตารางใหม่อาจจะประมาณนี้นะเราจะไม่ทำกลาง
ใช่ ก็อิงตารางใหม่
เราจะไม่ทำกลางก็เรียกอะไรกลางอาทิตย์เราทำ
กลางสัปดาห์
ตอนข้ามอาทิตย์ใช่โอเคประมาณนี้
ครับ ก็คืออันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงเนาะสำหรับนักลงทุนที่เทรดกันเนาะแล้วถือข้ามใช่ไหมครับอันนี้ต้องเช็คอัปเดตตารางใหม่เนาะเพราะมันจะมีการเปลี่ยนซีรีส์เนาะเดิมเนี่ยนักลงทุนอาจจะติดอยู่กับเอ้ยอิงซีรีส์ H อยู่เนาะพอเป็น
อืม
การเปลี่ยนซีรีส์ขึ้นมาเนี่ยต้องไปดู M แล้วนะครับราคามันก็จะเปลี่ยนไปเนาะ
อืมถูกต้องถูกต้อง
แต่จริงๆแล้วมันไม่มีผลกระทบกับสิ่งที่นักลงทุนถือเนาะเพราะว่าราคาปิดที่เราอ้างอิงก็คือ ซีรีส์ H เป็นเท่าไหร่และ M เป็นเท่าไหร่ณตอนราคาปิดเนี่ย
ใช่
ตัวลูกเองก็จะอิงตามราคาปิดเป็นหลัก
ตรงนั้น ครับ
ครับ
ส่วนวันจันทร์วันที่มันเปิดมันจะเปิดโดดเปิดลงมันก็เป็น market risk ปกติแล้วอันนี้ก็อีกเรื่อง
อีกเรื่อง ใช่ใช่
นั่นเป็นอีกเรื่องแล้ว
แต่ก็ไปดูซีรีส์ใหม่ได้เลยเนาะครับ
ครับแต่ก็ย้ำอีกทีก็คือไอ้ spread ตรงนี้ spread บวกลบบวกมั่งบวก4บวก5ลบ4ลบ5
ครับ
spread ตรงนี้จะไม่มีผล
จะไม่ผลใช่เป็นสิทธิ์ระหว่าง2ซีรีส์จะไม่มีผลนะครับ
จะไม่ spread จะไม่มีผลประมาณนี้โอเคครับ EP นี้หลักๆก็ประมาณนี้ครับ
ได้
ก่อนจากกัน นะครับ ฝาก Facebook นะครับ DW16 นะครับ
ครับเช่นเคยนะครับนะ
Search ได้แล้วก็ add ได้นะครับมีข้อมูลดีจากทีมงาน Research แล้วก็โต๊ะ Product อย่างเรานะครับมา
ครับ
ใส่คอนเทนต์ให้นะครับ แล้วก็มี Line @DW16 นะครับผม
ครับ
Search ชื่อหุ้น นะครับหรือว่า Set50 ก็ได้นะครับเพื่อขอตารางนะครับแล้วก็จะมีคอนเทนต์จาก Research นะครับเป็นเกี่ยวกับ Derivative นะครับเพื่อเป็นไอเดียเทรดตั้งแต่เช้า
ก็มี EP นึงเนาะก่อนหน้านี้ก็สอนเกี่ยวกับการใช้ฟังก์ชันของ LINE นะครับก็จะมีฟีเจอร์อะไรบ้างก็ไปลองดูได้ครับ
ลองไปใช่มีเวิร์กช็อปโอเคนะครับแล้วก็ห้อง Open Chat ของเราครับคุณปั๊มตอนนี้
ครับ
4,000 กว่าชีวิตคือการนะครับเป็นห้องแลกเปลี่ยนความรู้กับนักลงทุนท่านอื่นนะครับ
คือคัก ครับ
ใครมีไอเดียหรืออยากไปดูการบ้านเพื่อนๆนะครับว่าคิดเห็นกันยังไง ได้นะครับห้องนี้
แชร์กันได้ครับ
โอเคแล้วรายการเราครับคุณปั๊ม
ครับก็ทุกวันอังคารและเสาร์นะครับ 2 ทุ่มตรงนะครับทาง Facebook นะครับ DW16 นะครับก็ตอนใหม่ๆเพื่อไม่ให้พลาดก็กด Favorite ไว้เลยนะครับติดดาวไปเลยเนาะ
นะครับ
ครับ
โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ผมกับปั๊มก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ